ร่มบินโคราช สวัสดีครับอาจารย์ชาตรี สวัสดีครับ นี่ครับโอ้โหวันนี้พามาเที่ยวระบมนะครับ นี่ สวัสดีครับชื่อเสียงเรียงนามครับ
ค่ะจันต่อยร่มบินโคราชค่ะ
อาจารย์ต่อยร่มบินโคราชสวัสดีครับโอ้โหนี่ครับสุขสันต์วันเกิดครับ วันนี้เราจะมาเที่ยวระบมกัน
มาเมาด้วยครับ
นี่ครับเสื้อในตำนานโคราชสวัสดีครับนี่ลุงหนมโคราชเสื้อนี้ผมก็มีครับนี่เสื้อตำนานโคราชนะครับ ยอดเลยครับโคราชมาถึงแล้วนะครับ พี่แดงสวัสดีครับ เนี่ยวันนี้เราจะมาระบมกันนะครับ <laughs> วันนี้เราจะมาบินดูบรรยากาศระบมครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ยินดีที่ได้เจอกันอีกครับ
ครับผม
นี่ตำนานโคราชครับนี่ยังอยู่ครับ
ครับผม คุณวิเชษฐ์ครับ
สวัสดีครับ <laughs> รายงานตัวหน่อยครับ โคราชมาแล้วครับ เจอกันอีกแล้วครับ ล่าสุดก็ไปทะลุเกาะล้านวันนี้มาทะลุระบม
สวัสดีค่ะสวัสดี
นี่
ดีครับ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 มาเลยมาเลย
ค่ะ
เราอยากจะมาระบมกันใช่ไหม
ใช่
เราเราจะไม่ระบมสมชื่อนะ
แล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
รายงานตัวครับเอ้าคนนี้มาจากไหนนี่เอ๊ะ
ใจเข้าใจแล้วครับว่าระบบมา อ่าอ่าอ่าเข้าใจละ
จ่าอ้นสาแก้วก็มาครับ รายงานตัวด้วยครับรายงานตัว เออนี่จ่าอ้นนี่ครับคนนี้แหละที่เห็นในคลิปนี่
จ่าอ้นทำไมมา
นี่จ่าอ้นครับ
บ้านผมอยู่ตรงนี้ครับเอาสักแก้ว
สระแก้ว
ทีมสักแก้วครับ
จ่าอ้นครับ
จ่าอ้นสักแก้วครับ
เออ จองที่หลับที่นอนแล้วครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่ที่นั่งที่นั่ง
อ๋อที่นั่ง เฮ้ยเฮ้ยเครื่องไหลเฮ้ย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 ไปแล้ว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 
จัดไป
โอ้ย แม่ตีโดนมือตัวเองนะเราต้องวิ่งไปนู่นนะ อืมได้ขนมจีนมา อ๋อ พกสากมาครับ ขาดไม่ได้ครับตำส้มครับ ยกเนี้ยนะครับ พี่อีทนักบินแชมป์โลกครับเข้ามาครับวันนี้ ไหนมาลงเครื่องจักรอยู่อะ ฮะ ไหนมาลงเครื่องจักรอยู่อะ
รีบออกมา เดี๋ยวก็คิดถึงกันอีก เดี๋ยวก็คิดถึงกันอีก
เออ ดูดิเขาว่าติดงาน
เออแล้วไม่ยอมคุยด้วยนะ
เออ ช่างนะสุรินทร์ก็มาครับวันนี้กำลังกางเต็นท์อยู่ครับนี่ ทะเลระบม บรรยากาศ โคราช พนัสโคราชฉะเชิงเทราสระแก้ว ทำอะไรกันครับ
ปิ้งปิ้งย่างย่างค่ะ
ที่หลับที่นอนครับ โอ้โห พี่ห้องนอนเลยครับเนี่ย
นี่เดี๋ยวนอนนี่
พี่นอนนี่ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
บอกไป
นอนนะ
เออ นี่ แจ๋ว ต้นสาแก้วบินทดสอบสนาม แจ๋ว อากาศดีไหมอ้น ยืนเหนือแดดยังไม่ลง มากครับ อ้นบินได้สวยมาก เอ๊ ผีเสื้อไปแล้ว
Of the night as you lay upon my chest with you I recall
ตำบักหุ่งส้มตำ
กางเกงยางกางนะ กางตรงนี้ดิ เดี๋ยวมาร้องเพลง
<laughs> เต็มปากเต็มคำเลย โอ้ เต็มปากเต็มคำเลย เต็มปากเต็มคำเลย
Walk the floor the ways I do.
อร่อยไหมครับ
Your cheating heart
มาเข้ามา
will still on you.
ส้มตำ
Your cheating heart
ขนมจีนแซ่บๆนะคะแล้วก็ไก่ทอดจากสุรินทร์ค่ะ
will still on
ส้มตำบ้านๆเลยนะ
หมูย่างครับ มาดูทางนี้ โอ้โห นี่ครับจวดๆเลย แป๊บหนึ่งสิครับ
อร่อยไหม
เราเก็บบรรยากาศก่อน <laughs> คิดว่าลุงหนมนั่งหลับ
Got a borderless man. It's a thing before deciding what to do.
สวัสดีครับ
Before
กินให้ดูหน่อยครับ กินให้ดูหน่อย มะเขือเทศกินแล้วแก้มแก้มแดงสวย <laughs> นี่ผ่านไปแล้วครึ่งชั่วโมงครับ
ว่าครึ่งวันแล้ว
อันนี้สายอันนี้สายบันเทิงนะครับ
แก้เหม็น
อานมเนื้อหอมมากครับ แมงมาเกาะหลังเต็มเลยครับ ดูดิครับ
เสียอ้างน่ะ
ดูดิครับนี่แมงเกาะแกเต็มเลย
พอหมดนะจิงโจ้แต่ถ้านั่งแล้วไม่แตก
มีรุ่นด้วยเหรอครับ
วิ่งต้องวิ่ง
ยกนิ้วหน่อยครับ ยกนิ้วหน่อย
ไม่แตก
ยกนิ้วหน่อย
ช่วยเป็นสื่อ
ยกนิ้วหน่อยครับ ยกนิ้วหน่อย ยกนิ้วหน่อย
ไม่บอกเธอรู้หรือเปล่า
ใช่เลย
เฮ้ย
ถึงเรื่องราว
เดี๋ยวเจเจตรีต้องออกแล้วไม่ร้องไม่ได้แล้ว
ที่ฉันนั้นแอบรักเธอ
ต้องเต้นแล้ว
เพียงพบครั้งแรก ตัวฉันแอบจ้องมองเธอ สวยจริงว่าน้องนี่พี่รักกลมเกลี้ยง ส่งเวยเบาเฮ้ย
มองกล้อง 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 มองกล้อง
อยู่กว่า
มองกล้อง
ชี้ซ้ำซอย เฮ้ยนากูซ้ำ
ดัง
เฮ้ยมันไม่ได้เวอร์ชันมันคนละอันนะ
ๆอื้อ
อ่ากดไปอีกอีก
ไอ้จาน
ชี้ชี้ได้
ชีทางมงยังมง ยังงวยเฟอเวย สิ่งจริงเคยสัว เซ็งซงเชใน